เอานม นมโรงเรียน ไปให้ น้องกิน ไป เด็กหน่อยพวกไอ้แป้งมันบ่กิน ไปไปให้น้องกินเด้อลูกเด้อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมาอยู่ที่ทุ่งนา อ้าวผู้ใดเนี่ย ทุ่งนา เสียงห่าน มาบ้านหลังนี้ พาพี่น้องมาชมวิวทุ่งนา สวยๆงามๆ อยากไปฟังหวยอาจารย์ทองฟ้าขาดเนาะค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็บ่ได้ไปเอกเองดอกค่ะท่านผู้ชม ดอลล่ากับแม่ขวัญไปเนาะค่ะ เจ๊แดงก็ไปวัดอยู่มื้อเช้านี้ มาบ่ทันเพิ่นก็เอาคลิปมาฝาก เอาคลิปเสียงมาฝากอาจารย์ทองสิฟ้าขาดสิให้ตัวใดงวดก่อนเพิ่นให้ห้าศูนย์ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เจ๊แดงด้วยเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะ night cream day cream พร้อมสบู่หนึ่งเซต พันสาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะเนาะ พันสามร้อยบาทถ้วนรวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจก็ทักมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ไปฟังหวย แม่ขวัญ กับ อาจารย์ทองฟ้าขาดกับดอลลาร์เพิ่นสิได้มาฝากเฮาตัวใด ก็ติดตามรับฟังเด้อค่ะ ฟังดีๆ แล้วเจ๊แดงก็จะสรุปให้ในตอนท้ายเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณอาจารย์ทองฟ้าขาดที่ให้เป็นแนวทางไปฟังกันค่ะ
นี่ล่ะข่อยว่าเลขมักบ่แม่นบ่ให้ไผนี่เลขมักสิบ่ออก
เอาข้อยก็ซื้อคือ
เออ
ข่อยเห็นมาหลายรอบแล้ว
กันสิบสี่สี่สิบเอ็ด
ฮะ
ข่อยนี่มักแต่ตัวบ่ออกแต่ว่างวดนี้ข่อยสงสัยได้แยกกวนเลขแหม่
อืมสงสัยตัวใด
มัน
โอ้ยเฮีย
มันแย่งกันจักหน่อยอยู่ดิ
แย่งกันกับมาโลดตัวมันแย่งกันแล้วมันสอบออก
มันสี่กับเก้าแม่นบ่สี่กับเก้า ผัดหกกับเก้าบาดเอ้าเลขคือแย่งกันว่าซั่น
ผู้ใดหมู่เจ้าเสี่ยงได้ก็เสี่ยงเบิ่งแหน่
ตัวใดตัวสิเป็นเลข
ข้อยเสี่ยงบ่ได้
ว่าซั่นเลขมันคือมีจิตซุมนี้ว่าซั่น
ผู้ เสี่ยงเลขนำหาบ่
เรา
คันว่าหกเก้ามันเป็นเก้าหก
พ้อ
เราขึ้นเลขเข้านั่นคันคันมันสิ
คันสี่เก้ามันเป็นเก้าสี่
บ่หาแต่เสี่ยงดอก
อ้าว
มันสิฝันโลด
งงตึ๊บ เอาตัวใดล่ะตัวสิเป็นบัดนี้เลยวางสิ ถามเจ้าของด้วยบัดนี้ <laughs> สูตรนึงมาได้สิบสี่ เอ้าตัวกูมาอีกเลยดินี่ว่าซั่นไม่แล้วตัวกูมักว่าซั่นบอกคนเดียวนี่ละ
นี่ว่าเอาสิ สี่ตัวเก่านี่บ่เพิ่นยังว่า
อ่าบอกก็ไม่สะดวกเนาะเท่าก็ตัวบ่มักไม่แล้วเท่าว่าซั่นนี่ที่ขายไปขายบักอือน่ะนั่นว่า
เออ
มันหนึ่งหกกับห้าหนึ่งหกกับห้าสองนี่ว่าซั่นมันมีอยู่คู่หนึ่งว่าซั่น
เจ้าใส่ปีก
มันมันสิกลับมันเคยกลับได้เลขตัวนี้ว่าซั่น
ให้ทีมเด้อนี่เด้อ
โอ้ยจะมาให้เพิ่นนี่หยัง
ว้าวขอบคุณเลยให้โชคให้มันเด้อ ข่อยแล้วว่าจังซี่เอ้ขวัญข่อยแล้วว่าโอ
มีหน่อยก็ให้หน่อยตั้ว
ยกูกับกูไอ้ขวัญเอาบ่เนาะนี่ว่าซั่น
เพิ่นยังว่าแต่ยายเจ้าสิบ่ซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าอยู่
โอ้ยยังคิดอยู่นี่เอ๊ะจะขวัญซื้อ
โอ้
บาทนี่ว่าซั่น
ไข่มันฟังเข้าเจ้าไข่มันฟังเข้าเจ้าว่าเข้าเจ้าว่าดับหาศูนย์นั่นแม่นบ่ได้
เรียกกูบอกสองคู่ตัวนั้นก็มันเป็นว่าซั่นมันบ่เป็นตัวอื่นเลยนะ
เอาผู้ใดล่ะบ่ได้
มีอยู่
ที่
อาจารย์คอยไปเอานี่ละ
อาจารย์คือกันเนาะ
อย่าบอกเด้ออย่าบอกเด้อเปียกดับหา
เอากระสุน
ดับศูนย์หูจักอยู่ว่าเปียกเออหู บักเปียกมันยอมรับสารภาพแล้วเปียกเว้าแย่กับตัวจอบมื้อนั้น เดี๋ยวนี้เลขนี่
บ่มันกะ
ตัวดับแต่มันสิออกคู่มือนี่เปียกเลยกูเห็นมาแล้วเลขคันดับยามไหนมันสิออกตัวนั้นล่ะวะ
สายไผสายมันเฮ็ดไปเฮ็ดมันเขาเจ้านะเขาเจ้าเคยนี่เออ
ครับ
เออ สิพันกันอยู่นี่เลขที่กับคู่นี่ว่าซั่น
ครับ
มันสรุปแล้ว
เดี๋ยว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 
หกกับเก้ากับพันกันบัด <laughs> คอยเลยปวด
เอาให้ไก่กินลูก
คือ ตัวนี้ที่มีกับบนกับล่าง คอยบอกว่าเจ้าฟังอันเลขล่างเมื่อกี้นี่ เลขมีสองสามห้าศูนย์ก็จับเอาห้าศูนย์ออกสองสามก็ออกน้ำกันห้าศูนย์ก็ออกน้ำกันอยู่น้ำกัน กับหกเก้าเก้าหกงวดก่อนออกแบบเดียวกันคอยว่ามันเป็นสี่เลขกูว่าต้องคือจับเอาตัวสิบหกหกสิบเอ็ดว่าสั่นเสียออก โอ้ย คอยเล่นเต้นห้องอยู่ผู้เดียวมองข้ามเลขล่างกูบ่สนใจว่าสั่นเออว่าให้เจ้าของนี่บาทเออว่าให้เจ้าของ บ่สนใจเลขล่างผู้เชียวแม่มันตัวเดียวแม่นแม่นว่าสั่นความคิดอ่า
ครับ
เอาบนก็คือบนให้มันได้มันมันคู่นึงให้มันถือ
ครับ
ว่าจังซี่
แล้วงวดนี้มันมันตัวได้พ่อ
ห่วย บ่จากมันเด้อบาทนี่มันเลขเลขที่เว้านี่มันสิพันกันอยู่เสีย
ครับ อ๋อมันมีสองคู่บ่พ่อ
เออเลขมันพันกันคันสิบสี่ ตัวนึงผัด หกเก้า
หลายอีหยัง
นี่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 ตัวกินหัวว่าหัน นี่นี่นี่คอยบอกเจ้านี่
เอาดังไฟ
นี่สี่หนึ่งกับ
บอกยาแต่สามมื้อพุ่นน่ะบอกกะหลาน
ศูนย์ห้านี่แม่นบ่
แม่น
นี่
นี่นี่นี่ศูนย์ห้านี่สี่หนึ่งเขาจะบอกสองคู่นี่คู่นี้กับคู่นี่
แม่น
บาทนี่เลขสูตรนี่บาทนี่ ตัวนี้ตัวล่างนี่สามสองนี่บาทตัวเอามันที่บาทนี่คุณชี้ให้เบิ่งเลขตัวนี้ครับน้ำไปน้ำกันอ่อนรอดไหมห่วยว่าท่าน นี่มึงเด้อ นี่ตัวบนกับตัวล่าง
อืม
นี่สองสามนี่ห้าศูนย์
อืม
มันไปน้ำกันงวดกว้างกับไปน้ำกันทั้งสิ้นละคอยก็เอาคู่นี้ตัวนี้ตัวตรงนี่มาเนี่ย
เออ
ไว้ให้แม่ตัวรองซื้อตัวนี้ตัวตรง
ผู้เจ้าฉีดยาและติ
แม่ตัวรองประกับน้ำคือกันเอาตัวนี้กับตัวนี้มันที่เป็นตัวออกคู่เดียว
เออ
ที่คอยเอาคู่เดียวนี่มีคู่นี้กับคู่นี้
อืม
กลับปั๊บ
อืม
ต้องออกกันคู่เดียว
เอาวันนี้ไล่
เป็นตัวตัวบน
วันนี้ไล่งวดนี้ด้วยมาลงให้มันให้มัน
เป็นตัวบน
ให้มันหมดลงให้มันหอดนี่ล่ะ
เอามันหอดอยู่แล้วนี่นี่นี่ตัวมันฆ่า
ก็เรื่องเราก็ตัดออกกลางห้างเออ
นี่ตัวมันตัวมันฆ่าที่นี่
เออ
คอยหูแล้วว่าตัวนี้ฆ่าแล้วนี่เลขตัวนี้กับตัวนี้มันฆ่ากันอยู่นี่
ค่าก็ ค่าก็ซื้อได้มันเป็นตัวร่องหั่น
นั่นเห็นปะ
อืม
ตัวเอาคือตัวนี้
อืม
นี่นี่นี่เลขมันมันมาลง มันมานำศูนย์แล้วนี่
อืมอืม
มันออกหาศูนย์ เพราะนั้นเลขตัวนี้สิย่ำอีก คอยว่าตัวนี้ตัวระวังเพราะตัวนี้กับตัวนี้จะได้เอา
เออ
ตัวนี้ตัวออกแล้วว่าต้องซื้อก็ได้หรือผ่อนก็ได้
หาเปล่า
ดับ
เออ
ดับก็ออกเพราะว่ามีตัวนี้กับตัวนี้
เออ
บาทนี้ ขั้นไรสุดนี่ตัวหนึ่งสีซอดเพราะว่าได้เรียกร่างบาทนี้จะมึงเด้อ
เออไล่มันสุดว่ะ แต่ว่าไล่บ่สุด
โอ้ยกินหัวกูอีกแล้วนี่นี่นี่ตัวใครว่าออกมากำลังสิมาแล้วนี่เห็นมั้ยนี่
เออ
ตัวตัวสงสัยเนี่ย มันมีสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่นี่มันสิพันกันอยู่นี่มันเป็นยังคือเป็นเลขตัวนี้คอยว่าอยู่นี่
อืม
งวดก่อนไม่ออกแปดเจ็ดเบิ้งเบิ้งเลขสูตรสูตรนี้ด้วยนี่เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดที่มันออกบ่เลขสีย่ำสูตรซุ่มนั้นออกมานี่นี่นี่มันไหลมาแล้วเนี่ยถ้ารอบรุ่นสีมาจังซี่กันมันบ่ออกรอบนี่คันตัวนี้ออกปุ๊บ
Designed to move you forward.
ตอนรู้รุ่นตรงมาตัวนี้
นั่นแหละมันออกรถสิบสี่สิบสิบเอ็ดหั่น
เออ โอ้ยหากินตีมึง
ข่อยซื้อไปแห้งล่ะ
นั่นเห็นบ่ นี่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  ตัวล่าง ตัวล่างที่เป็นตัวนี้ดิเรียกวัน
บ่
ระวังแล้วนี่ตัวแปดเจ็ดนี่
บ่
เออพอมันอยู่ไทยเจ็ดอยู่ไทย
บ่
สิบเจ็ดออกก็ได้ออกตัวนี้ ตัวบนนี่นี่นี่ โคดีครับตัวนี้
เออ
นี่ตัวนี้ครับตัวนี้
เออ
สองตัวนี่
สองตัวนี่แม่นบ่
เออตัวตัวหกเก้ากับ ตัวสิบสี่
สิบสี่เขาเรียกอาจารย์เนี่ยน่ะ
เออบัดนี้ บัดนี้ตัว ตัวพิสดารนี่ตัวหนึ่งก็จะคนแก้สองสูตรอยู่แล้ว
เออสองสูตรก็เฮ็ดมา
นี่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  นี่คอยบอกว่าตัวนี้ ตัวปัญหาไงมัน
สี่เก้า
ว้าเพราะว่าเลขสองสูตรต้องได้เอา มันติดเก้าคือกัน นี่เห็นบอล นี่ มันสิติดเก้าหกนี่เนี่ย
อืม
ซึ่งกับตัวนี้เลย
บ่
เพราะว่าเลขนี่เก้าหาออกไปไม่ใช่ออกตัวนี้ออกตัวนี้
อืม
ตัวนี้ต้องเป็นตัวกลับนี่พวกเธอแต่ว่ามันมากลับให้อยู่ในนี่นี่คอยเลยสงสัยก็ว่ามึงสิออกบนออกล่างอีกบ่ว่าซั่นตัวกูจะขำอีกนี่นี่ว่าซั่นขัดกลับมาสิเป็นเก้าหก
เขียน
สมมติตัวนี้สิกินหัวกูอีกบ่ว่าซั่น
เขียนให้หมดสูตรโลด
คอยเลยว่าเอ๊ะเลขตัวนี้สิเลขตัวนี้สิกินหัวอยู่บ่เนาะบาดนี้ว่าซั่นว่า
แล้วสิไปคาดเอา
สงสัยละบาดนี้ว่าซั่นเพราะตัวนี้ก็ต้องได้เอาได้แยกวันตัวสี่เก้าเก้าสี่ได้เอาเด้
บ่ได้เอาใจมันซื้อล่ะ
บ่ ถึกแล้ว ให้ว่าซั่น
อ่า
ถึกแล้ว
สาธุ
ถึกแล้วเพราะว่าเก้าหกหกเก้าแมน ครับสิบสี่แปดเจ็ดก็จี
ซื้อแล้ว
ล่องเอาเด้อ ล่องเอาเด้อเขียนเขียนให้
เออเขียนมาโลดเดี๋ยวสิไป
เอาเป็นตัวล่องเอา เอาเป็นตัวล่องเอาเด้อ
ว่าเขียนให้เพิ่นไปตลาด
เออมาแล้วเนาะ ก็สิกลับไปให้เจ้าเจ้าบ่กลับ
กลับไปโลด
เออก็สิเรื่องมันสิมีปัญหาอีกเดี๋ยวสิด่าข่อย ก็สิเขียนเพื่อไว้ให้ด่า
ผมบ่ได้ด่าเจ้าจักเทียข่อยมีแต่คิดว่า
เอา
ซัวเจ้าของซัวเอง
พัน ปล่อยไปเลยบาดนี่ใส่ไปรถตอนที่ที่บนดีล่างดอกมันถือไป
นะ
นี่ค่ะหวยอาจารย์ทองฟ้าขาด คือสรุปได้ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็เอามาฝากท่านผู้ชมเนาะ มีหกเก้าเก้าหกสี่เก้าเก้าสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ แล้วก็แปดเจ็ดนี่สงสัยว่าจะอยู่ล่างเนาะเพิ่นว่าเนาะ พิจารณาเอาค่ะ จึงก็บ่มีเลขหลายตัวนะคะ มีหกมีเก้ามีสี่มีหนึ่งสี่ตัว อยู่นี่ละพันกันอยู่นี่ละเพิ่นว่า ให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ให้ห้าศูนย์เนาะค่ะหนึ่งสี่กับห้าศูนย์สองตัว งวดนี้เพิ่นก็ให้หลายตัว <laughs> มันมีหนึ่งมีสี่มีเก้ามีหกสลับกันอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยเขียนออกมาให้เบิดเลยเนาะ หกประตูเลยหนึ่งสี่ เก้าหก หกเก้าเก้าหกสี่เก้าเก้าสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สิไปตรงกับไผกับบ่ฮู้เด้อค่ะเพราะอาจารย์ทองฟ้าขาดเพิ่นบ่ถือโทรศัพท์เพิ่นเลยเล่นโทรศัพท์บ่เป็นค่ะ แต่คนโทรไปเพิ่นก็บ่รับ เพิ่นบ่ได้สนใจโทรศัพท์ค่ะเพิ่นอยู่แต่ไร่แต่นาเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันสนใจครีมก็ทักมาเลยค่ะ night cream บำรุงกลางคืน day cream บำรุงกลางวัน พร้อมสบู่ลดฝ้าและสบู่หน้าสวยเนาะค่ะเนาะ ปรับสภาพนุ่มว่าได้รับการตอบรับดีค่ะไอ้สบู่ลดฝ้ากับอันสบู่ เขาเจ้าว่าใช้ดีอีหลีหน้านุ่มหน้าเป็นเด็กลงเพิ่นว่าหน้าหน้าหน้าบ่แห้งคือเก่า กะอ่ะแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ